ความรักสมัยเด็กมันอาจจะเป็นแบบเราเลือกที่จะมองแต่ข้อดีของเขา มองเห็นแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราชอบ แต่เรากลับลืมมองเห็นถึงข้อเสียหรือสิ่งที่เราไม่ชอบไปบัวว่าทุกอย่างมันคือปัจจัยในการที่จะทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆแล้วหรือเปล่า รู้สึกว่าในปัจจุบันน่ะความรักอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องมีปัจจัยในหลายๆอย่างด้วย
บอกข้อคิดสั้นๆเกี่ยวกับความรักของตัวละครปันใน Emergency Couple ค่ะ
ค่ะก็สำหรับบัวบัวรู้สึกว่าความรักมันไม่ได้มีแค่คนสองคน ตัวปันเมื่อก่อนเขามองเห็นแค่คนที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่เขาลืมที่จะมองเห็นคนที่อยู่ข้างหลังด้วย อย่างเช่นครอบครัวหรือเพื่อน ความรักสมัยเด็กมันอาจจะเป็นแบบเราเลือกที่จะมองแต่ข้อดีของเขา มองเห็นแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เราชอบ แต่เรากลับลืมมองเห็นถึงข้อเสียหรือสิ่งที่เราไม่ชอบไป ซึ่งบัวรู้สึกว่าข้อเสียหรือสิ่งที่เราต้องยอมรับในตัวคนคนนั้นน่ะ มันก็คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้รอดหรือเปล่า
แล้วก็คิดเรื่องวุฒิภาวะกับความรักมันสำคัญกัน
บัวว่าวุฒิภาวะกับความรักมันก็สำคัญ พอบัวโตขึ้น เรามองภาพที่มันกว้างขึ้น เราถอยออกมา เราไม่ได้มองเห็นแค่คนที่เรารักแค่คนเดียว แต่มันทำให้เราเห็นถึงข้อดีข้อเสียของเขา ต้องมองถึงครอบครัวเขา มองถึงเพื่อนฝูงของเขา แล้วก็รู้สึกว่าในปัจจุบันน่ะ ความรักอย่างเดียวมันไม่พอ มันต้องมีปัจจัยในหลายๆอย่างด้วย บัวรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นปัจจัย เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ความรักของเรามันจะอยู่ต่อไปได้อีกนานหรือเปล่าอะค่ะ